สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถนะคะ เรากำลังจะไปที่ไหน
เรากำลังไปที่ ชะอำนะครับวันนี้ไปเที่ยวชะอำกัน
ใช่ รอบนี้ไปเที่ยวเพราะว่า ได้บัตรฟรีมาจากพี่ชายนะคะ
ครับ
แล้วก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคืน เราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
เราถึงที่พักกันแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อที่พักอะไรนะ
เมธาวลัยชะอำ
เมธาวลัยชะอำเดี๋ยวเราขึ้นที่พักกันนะครับ
หนึ่งในโรงแรมที่หรูที่สุดในตรงนี้
<laughs> ก็ดีลองไปดูห้องพักกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสองกระเป๋านะครับแบบจัดเต็ม อันนี้กระเป๋าของน้องเอิญ ใส่ของมาเพียบเลยอันนี้ของผมนะฮะแล้วก็เสื้อกันหนาวเผื่อไว้ โรงแรมบรรยากาศดีมากทุกคน มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะฮะ ดีสุดๆเลย เราต้องมาเช็คอินเข้าห้องก่อนนะครับ จองห้องไว้ตอนนี้ให้น้องเอิญเช็คอินอยู่ น้องเอิญเป็นคนจองนะครับจากการที่พักทั้งหมดสุดยอดมาก
นี่ได้ห้องแล้วรู้สึกจะชั้น4นะ
ชั้น4ห้องอะไรครับ
ไม่รู้อะแต่ว่า
<laughs> ได้จริงปะเนี่ย
นี่โต๊ะเรา
โอเค
ไป เดี๋ยวเอาของขึ้นไปไว้แล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็มากินข้าวค่ะ
โอเคปะ ไปกัน
เพราะว่ามัน6 โมงถึง3 ทุ่ม
มีมานานหรือยังวะโรงแรมนี้
ถูกสิ อุ้ย
ว้าว
ยังไงล่ะ นี่คืออันดับหนึ่งในการเที่ยวเลยนะ
ก็สุดยอดเลยทุกคน ถึงแล้วที่หมายของผม
มาดูห้องน้ำหินอ่อน
ห้องน้ำนี่ก็เท่เลยนะ โคตรเท่
นี่ อุ้ยตอนนึง
เฮ้ยระวัง ระวังระวังเป็นการรีวิวห้องที่สมบุกสมบันใช่ไหม
เซ็กซี่ขยี้ใจ
ก็คือว่านั่งอาบในนี้แล้วก็มองเตียงได้เลย
อันดับหนึ่งแล้ว
ของที่นี่เหรอ
เปล่าอันดับหนึ่งที่ตั้งแต่เราเคยเที่ยวมาใช่ไหม อุ้ยดีอ่ะมีที่ตัก
คนเลิศ คนเลิศอะ
อันนี้ไง โห
แต่ว่าออกมาข้างๆก็มาเจอเลย
ดูวิวเขาดิ
อ้าวมีคนอยู่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับที่ชายหาดกันก่อน ตามสเต็ปธรรมเนียมการเที่ยวของเรา เราจะต้องพาแฟนไปถ่ายรูปโปรเจกต์หลักของการมาเที่ยว
บนเหรอ
ของรถนะ
ท้องฟ้าพาสเทลนะคะ
ดูสิสวยมากเลยเนาะ ชะอำตอนเย็นนะครับ นี่คือชะอำหาดชะอำตอนเย็นๆ
ย่า
อากาศดีสุดๆเลยฟังเสียงคลื่น เสียงคลื่นดีมาก ซูซ่าซูซ่า ซูซ่า <laughs> ถ่ายรูปดีกว่า กินอาหารเย็น
ใช่
อร่อยมากเลยนะ
เชื่อไหมว่ากินแล้วจะเข้ากัน
ไอ้อ้วน
อ่า
เราตักอาหารมาเรียบร้อยนะครับ
ใช่
เต็มโต๊ะ
ป้อนป้อน เข้าปะ เป็นไง
เข้า เรากินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไป
ได้
เดินเล่นแถวๆนี้นะฮะ คือบรรยากาศมันน่าเดินมากทุกคนแล้วอากาศมันเย็นมากนะครับ
อากาศดี
เพราะว่าไทยเพิ่งเข้าหน้าหนาว วันนี้มันวันที่
สี่
4 ธันวาแล้วหนาวดูทุกคนดูมันหนาวขนาดไหนดูธงสิ ลมมันพัดแรงมากเลยนะครับ มาอยู่ชายหาดนะครับ เรามานั่งพักกัน
ใช่
เป็นที่นั่งพักสำหรับรีสอร์ทโดยเฉพาะติดริมชายหาดนะครับ ชายหาดอยู่นู่น นู่น
สวยไหมทุกคน
<laughs> ชายหาดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ที่ผมเคยพาทุกคนมาเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ
พรุ่งนี้พามาว่ายน้ำ
นะฮะ อยากไหว้เหรอ
จ้า
หมูอยากไหว้เหรอ
ว่ายทะเลแล้วก็มาว่ายน้ำในสระ
ไหว้ให้หมดเลยเนาะ
ใช่
สัก3 ชั่วโมงไหม
โอ
<laughs> อันเนี้ยคืออากาศปัจจุบันนะครับ 23 องศาบ้าไปแล้ว มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ดึกๆ น่าจะลง 22 แต่เดี๋ยวเรานั่ง ชิวๆกันไปนะครับ เก็บบรรยากาศ
ขึ้นไปตีที่ห้อง
ถามหาอากาศหนาวกัน หนาวชิบหายแล้วขึ้นห้องดีกว่า กลับมาถึงห้องแล้วนะครับทุกคน
ใช่
ทำอะไรต่อ
อาบน้ำแช่น้ำอุ่นเพราะว่าหนาวมากขนลุกดูดิเห็นปะ
ดู
<laughs> ขนลุก
<laughs> หนาวเหรอ
หนาว
เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ดูซีรีส์กันเนาะ
เกินต้าน ใช่
ไป
ก็ปาร์ตี้เย้ๆ
แสงห้องมันดีมากเลยว่ะเรามาอยู่ในวันที่2กันแล้วนะครับอยู่ในบ่ายวันที่ 2บ่าย3ของวันที่2เราตื่นมาบ่ายๆนะครับวันนี้กับบรรยากาศที่เย็นสบาย26องศา
ใช่ค่ะ บ่าย 3ด้วย แต่แดดร้อน
แดดร้อนไหมออกไปข้างนอกร้อนไหมระเบียงเมื่อกี้
ไม่รู้อะยังไม่ได้ออกเลย
เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินข้างล่างแล้วก็ไปเดินย่อยกัน
แล้วก็เล่นน้ำทะเลเล่นน้ำทะเลแล้วก็เข้ามาเล่นน้ำที่สระแล้วก็ขึ้น
แต่มันหนาวไหมไม่รู้นะแต่เดี๋ยวลงไป
ใช่
น้ำทะเลมันก็26องศาเนาะแต่ก็
มีแดดเออ
มีแดด พอมันมีแดดปุ๊บเราก็จะสบายมันจะแมทกันพอดีพอเราลงน้ำปุ๊บแดดร้อนๆนิดนึงเดี๋ยววันนี้ไปสนุกกันนะครับไปเล่นน้ำกันปะ
ใช่ใช่
แต่ลมมันเย็นดีมากเลยอ่ะ เย็นไหมอ้วน
เย็น
ลมมันเย็นดีมากเลย
ดูแดดสิ
โคตรแดด
เราไม่มีกันแดดอะคิดดูว่ามันจะขนาดไหนนะคะ
แต่26องศามันก็ไม่ได้น่าเกลียด ขึ้นลิฟต์กัน
ลงค่ะ
เดินแดดร้อนๆอย่างนี้แหละ ชิลดิเป็นที่นั่งแถบชายทะเล
มาเลือกกันเร็วอ้วน
มันน่ากินทุกอย่างเลย
จานละ180 บาท
อยากกินอะไรที่รักอยากกินอะไร
ไม่รู้ว่าดูก่อน
นั่งกินข้าวชายทะเล อ๋อ ทุกคนเห็นทะเลไหมครับ เรากำลังจะกินอะไรครับ มันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือ
กะเพราผัดเผ็ดที่สุดในโลกใบนี้
อ๋อ แม่ไข่ดาว
เอาอยู่นะ
เหมือนกะเพราเลย
เหมือนกะเพราเลย
อืม อ๋อ
ดู อากาศดี26องศาเดินชิวๆริมทะเลอะครับนอนๆเอาละ เราจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วนะครับ
เหรอ
เอาขาไปจุ่มน้ำกัน มันพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำเลยว่ะ <laughs> ดู มันเย็นมากเลยนะลองเอาขาจุ่มน้ำก่อนนะ
เออเย็น
อันเนี้ย เอาขาจุ่มน้ำเอาขาจุ่มน้ำก่อนเอาขาจุ่มเดี๋ยวก่อนจะเล่นเดี๋ยวเอาขาจุ่มน้ำดูก่อน
ถอดได้ถอดได้โอ้ย ทำไมมันหนาวกัน หนาวอ่ะ
จะลงไหม
ถอดไหมถอดไหมถอดเสื้อ
ให้ตัดสินใจก่อนให้ตัดสินใจ
เธอจะลงไหมล่ะ
ลงพี่ลงอยู่แล้ว
ต้องลงไปทีละนิด
<laughs> ขึ้นแรงนะว่าน่าเล่นนะ <laughs> หนาว เล่นเสร็จแล้วไป
นะ
<laughs> สภาพ ไปเล่นข้างในต่อ ไปว่าข้างในพี่ว่าน่าจะน้ำอุ่นกว่านะ
คันเนาะ
ไป ไปเล่นน้ำดีกว่า
<laughs> เมื่อกี้ฉันยิ้ม
อยากมาเที่ยวทะเลอีกไหม
ชอบเที่ยวทะเล
<laughs> ระหว่างทะเลกับภูเขาเลือกอะไร
ทะเล
ทำไมเลือกทะเลอ่ะ
เพราะว่าทะเลไม่มีแมลง
อ่ะแล้วภูเขาแบบเย็นๆนะ
เออไม่รู้อะ ไม่เคยไป
<laughs> อยากไปปะ
อยากแต่ไม่อยากค้างอยากลำบาก
เดี๋ยวพาไป โหยากเลยขึ้นเขาไม่ลำบากซะด้วย เท้าสวยนะเราอะ
โอ้
ล้างตัวด้วยได้ไหม
ก็ลงไปล้างอันนั้นเลย
พี่เอิญเขาเซ็กซี่ขยี้ใจ <laughs> ไป เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก็ค่อยไป ทำอะไรกันต่อ
กินยำแมงดา
เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวเย็นกันเดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วใช่ไหมกลับกรุงเทพแล้วนะ
มาแบบแป๊บเดียวมาก
ขอไปเล่นน้ำก่อนไปเล่นน้ำสนุกสนุกนะ เอาละครับตอนนี้ นักกีฬาเบอร์หนึ่งของเรานะฮะ ก้าวเข้าสู่สนามแล้ว
เหนื่อย
แค่นี้ <laughs> เหนื่อยแล้ว
ก็ว่าไปตั้งนานแล้ว
ผมอยู่ห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน รู้สึกว่าปอดจะบวมยักษ์ขึ้นมาแล้ว <laughs> ไม่ไหวอาบน้ำกันดีกว่านะ อาบน้ำกันไปถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะครับทุกคนลืมแมสไปหาแมสก่อนนะครับ คนจัดการ อ๋อ ทำไมเธอถึงมาแกล้งฉันอย่างนี้วะ23 องศา เนาะอารมณ์แบบว่าตอนเช้าๆของอเมริกา
อะไร
<laughs> เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะครับทุกคน กินอะไรดี วันนี้ไหมล่ะนั่งแล้วชายหาดเลย เย้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
แต่มาไวมากเลยเนาะ
น้องคะเอาข้าวจานหนึ่งค่ะ
แล้วก็หอยนางรมทรงเครื่อง
เอาอีกแล้วเหมือนเดิมเป๊ะ
เย่ ยำไข่แมงดาดูสิ
บ้าบอจริง
มันสุดยอดมากๆหอยนางรมสุดยอดมาก อ้ำเลย อ้ำคำโตๆข้าวสวยด้วยมา
อื ม แบ่งกัน อร่อยอะ
เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับห้องกันแล้ว เจ้าหนู เจ้าหนูน้อยอาจจะปกติ มันแกล้งพี่เหรอภารกิจวันนี้สมบูรณ์แบบไหม
ชมพูแบบ
พรุ่งนี้เดินทางกลับ step เดิมนะครับเดี๋ยวพักผ่อนแล้ว
ใช่
แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้
ตื่นมาก็ค่อยบอกว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
บรี
เรามาถึงเช้าวันกลับแล้วนะครับ ผมถ่ายทะเลทุกคนดูแล้วตะกี้ แฮ่ ไหนมีอะไรกิน นี่คือของที่เราจะกินกันเพราะเราจะไม่ตื่นมากินข้าวเช้าอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่ใช่เราพี่แฟม
<laughs> เย่เย่ทำไมถึงน่ารักจังนะ
ธรรมดา
<laughs> ถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่ perfect มากสำหรับผมนะฮะ
พักผ่อน
ใช่เป็นการมาพักผ่อนแล้วก็มันดีตรงที่ได้ไปนั่งชายหาดด้วยอันเนี้ยผมชอบมากมันเหมือนกับเป็นการได้มาพักผ่อนมา
ใช่
relax นะครับ
หนาวด้วย
ใช่หนาวด้วยไว้ทริปหน้าเราจะไปไหนก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันกับทริปหน้าน่าจะไปเที่ยวสักที่หนึ่งอยากไปที่ไหน
ที่เหนือ
ไปเหนือนะไปเหนือนะทริปหน้าไปเหนือแล้วเดี๋ยวไปขอพรหน่อยนะครับก็ทริปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกด
ใช่ ใช่
subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่มาใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนจุ๊บจุ๊บ